ชาวลัคนาราศีมิถุน ชาวลัคนาราศีมิถุนในปีหน้าดาวพฤหัสนะครับขยับเข้าขยับออกแล้วก็ไปอยู่ในเรือนการเงินของคุณได้มหาอุด และก็จะขยับอีกรอบหนึ่งนะครับไปอยู่ในตำแหน่งโยกหน้าของชาวลัคนาราศีมิถุน ราหูเองก็ย้ายนะครับสรุปความโดยรวมแล้วในปี 2569 นั้น ชาวลัคนาราศีมิถุนไตรมาสแรกเป็นไตรมาสแห่งความสำเร็จ การเดินทางการเปิดตัวเองไปสู่โลกทัศน์ใหม่ๆ ใครที่ทำธุรกิจที่ตนนั้นต้องเดินทางหรือธุรกิจที่ตัวเองไม่ค่อยได้อยู่กับที่ มักจะได้รับความสำเร็จดีกว่าคนที่ทำงานแบบอยู่ประจำตลอด นะ แต่ช่วงประมาณไอ้เมษาพฤษภาช่วงนั้นการเงินการทำมาหากินน่ะยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ ให้ระวัง ในเรื่องของ ความเสียรู้ ในเรื่องของการเงิน ระวังตรงนี้นิดนึงนะครับอย่าไปเผลอเรออย่าไปไว้ใจใครง่ายจนเกินไป พอช่วงครึ่งปีหลังไปแล้วดวงการงานพุ่งมีความสำเร็จนานับประการ คนที่ตกงานอยู่จะได้งานคนที่รองานอยู่จะได้แล้วก็ใครที่ทำโปรเจกต์ไว้แล้วมันสำเร็จไปครึ่งครึ่งกลางๆก็มีโอกาสที่จะสำเร็จเป็นรูปธรรมได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นแล้วคุณจะรู้เลยว่า ไอการที่ทำงานสำเร็จนั้นมันฟินขนาดไหนนี่คือชาวลัคนาราศีมิถุน สรุปง่ายๆครึ่งปีหลังไปแล้วเหนื่อยไปยันปลายปีแต่เป็นการเหน็ดเหนื่อยที่คุณมีความรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับการลงทุนนะครับ ในเรื่องของการเงินชาวลัคนาราศีมิถุนปีหน้าเนี่ยผมห่วงอย่างเดียว กลัวคุณไปเสียรู้คนในเรื่องการเงิน นะ แล้วก็จะกำลังจะเชื่อมโยงมาถึงตรงนี้ว่าชาวลัคนาราศีมิถุนในปี 2569 อย่าไปทำอะไรตามเทรนด์ เห็นเทรนด์เขาทำแล้วเขามีความสำเร็จดีก็ไปทำโดยที่ตัวเองไม่ศึกษามาดีพอ มีโอกาสขาดทุนมีโอกาสจุกจิกยุ่งยากได้ฉะนั้นให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ เฉพาะที่คุณทำเองตามที่คุณถนัดปีหน้าก็นับเงินไม่ทันแล้ว อย่าไปลงทุนอะไรเยอะไปหมดแล้วไม่มีเวลาไปดูแลเดี๋ยวเถอะทุนจะจมนะครับ จะทำให้คุณเองนั้นรู้สึกเสียดายว่ากูไม่น่าหาเรื่องใส่ตัวเลยอะไรแบบนั้น